สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอะตอมสัมพันธภาพบอกครั้งแรกทำไมถึงไม่ไว้ใจตำรวจชุดนี้เป็นอีกหนึ่งคนดังที่ติดตามคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาอย่างต่อเนื่องอย่างอะตอมสัมพันธภาพที่ล่าสุดได้มีการโพสต์เฟซบุ๊กหลังจากที่มีการเผยว่าพบยาเสียสาวคนบนเรือหนึ่งคนพร้อมระบุข้อความว่าผู้ตรวจการแผ่นดินพบยาเสียสาวแต่ตำรวจไม่พบผมตอบทุกท่านที่ถามว่าทำไมผมถึงไม่ไว้ใจตำรวจชุดนี้ผมจะบอกทุกท่านที่ถามผมผ่านโซเชียลเป็นครั้งแรกเลยครับว่าตัวผมไม่เคยไว้ใจตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะผมเห็นในคลิปคนบนเรือหน้าแดงและพูดเมาเมาแบบนั้นผมตั้งคำถามคุณตำรวจที่รับผิดชอบเรื่องเพื่อนผมว่าพวกคุณปล่อยกลับบ้านไปได้ไงครับถ้าเป็นลูกหลานคุณตกเรือและยังสูญหายยังหาร่างไม่เจอและคุณเห็นคนบนเรือหน้าแดงและพูดจาแบบนี้คุณจะปล่อยให้กลับบ้านแบบที่พวกคุณทำกันไหมครับผมว่าถ้าเป็นคนที่พวกคุณไม่สนิทมากและไม่มี connection พวกคุณคงไม่ปล่อยให้กลับบ้านง่ายๆแบบนี้แน่แล้วหลังจากเพื่อนผมตกน้ำไปผมมาหาที่จุดเกิดเหตุสองวันผมไม่เคยเห็นคนบนเรืออยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุโผล่หน้ามาเลยแม้แต่สักคนเดียวครับแล้วนี่หรอที่พวกคนบนเรือพูดผ่านสื่อนักหนาว่าแตงโมคือเพื่อนรักพวกคุณผมก็คนใจนักเลงคนหนึ่งครับตามความเข้าใจของผมผมว่าอย่างพวกบนเรือสักแต่พูดครับแล้วเจ้าหน้าที่กู้ภัยเพิ่งหาร่างเพื่อนผมเจอผมคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่พบร่างเพื่อนผมเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกผมว่าเจอกันที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ผมไปถึงก่อนและไปรอเป็นชั่วโมงพร้อมนั่งทานข้าวเสร็จหลังจากนั้นผมสังเกตดูว่าไม่เห็นเจ้าหน้าที่มาจากที่ไหนเลยผมแปลกใจผมเลยเดินไปถามห้องดับจิตเจ้าหน้าที่บอกผมว่าคุณยังไม่รู้อีกหรอว่าตำรวจสั่งกู้ภัยให้กลับรถบนทางด่วนให้นำศพคุณแตงโมไปที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วพวกท่านคิดดูนะครับถ้าพวกท่านเป็นผมพวกท่านจะมีความรู้สึกอย่างไรและคิดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่รับผิดชอบเรื่องเพื่อนผมอย่างไรครับท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ